จง เสด็จลงมา ตั้งฟ้า และดิน ตั้งสมุทรสายสิน อันอุดม ข้าขอเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลทั้ง จตุโลกบาลทั้งสี่ พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาพระเลิงพระพายองค์เทวดาทั้งหลาย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์และก็พ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตาม การสื่อสารนะครับทุกๆช่องที่เคารพ ก็ตามที่จังหวัดสุรินทร์ได้ จัดพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเอ่อ จัดงานช้างสุรินทร์ ปีหก หกสิบเอ็ดปีนะครับซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีพิธีบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดงานช้างมาโดยตลอดนะครับ ในวันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกานะครับ ผมเองเนี่ยก็ได้ไป ทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อที่ได้กระทำกันมาอย่างต่อเนื่องหกสิบปี นะครับทุกจุด นะครับเป็นเวลาเอ่อเป็นจำนวนสิบจุดนะครับตั้งแต่พระ พระ หน้าศาลากลางหลังเก่านะครับจนถึง เสด็จพ่อรห้านะครับแล้วก็ไปพระอินทร์นะครับ ทุกๆจุดที่เคยทำกันมาทุกปีเป็นการเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ เอ่อเสร็จเวลาประมาณเก้าโมงนะครับ ก็ ต่อจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า ในเวลาเมื่อวานนี้ เวลาประมาณเก้าโมงครึ่ง ก็มีชมรมพระฤาษี แห่งประเทศไทยชมรมหนึ่งนะครับ ได้มีการจัดพิธี เปิดบ้านเปิดเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ อยากจะบอกกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสุรินทร์เคารพนับถือ และเทวดาฟ้าดินตามความเชื่อนะครับ ในพิธีพราหมณ์ แล้วก็มีการเชิญผมเข้าไปร่วมพิธีด้วย นะครับ เพื่อ ถือว่าเป็นการไปร่วมพิธีกับเขานะฮะ ต่อมาก็ได้ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อต่างๆว่า จังหวัดสุรินทร์ได้ประกอบพิธีที่ไม่เหมาะสมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบรรพบุรุษของชาวสุรินทร์นั้นนะครับ กับผมในฐานะพ่อเมืองสุรินทร์ขอเรียนว่า ความตั้งใจและเจตนาดีของกลุ่มบุคคล ที่ไม่ใช่เป็นการประกอบพิธีทางไสยศาสตร์ นะครับแต่อาจมีบุคคลซึ่งเคยกระทำความผิดมาร่วมอยู่ในพิธีดังกล่าวด้วย อาจจะทำให้ความรู้สึกหรือภาพที่ปรากฏ ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์ ก็ผมเองเนี่ยไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าว นะครับไม่ว่าเป็นการกระทำใดๆที่ทำให้พี่น้อง ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ไม่สบายใจหรือขัดต่อธรรมเนียมประเพณี ผมจึงขอกราบขออภัยนะครับขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์ด้วย นะครับ และขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ ในในการประกอบพิธีนั้นนะครับ ด้วย การจัดพิธีเพื่อ อขอขมาพระยาสุรินทร์ภักดี นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งเป็นการพิธี บวงสรวงขอขมาพระยาสุรินทร์ภักดีแล้วก็เป็นการทำบุญ ทำบุญเมืองสุรินทร์ของเรานะครับต่อจากนั้นเลยนะครับพรุ่งนี้เวลา เก้าโมงเช้า นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทั้งหลายได้มาร่วมกันนะครับ ทำพิธีบวงสรวงขอขมาแล้วก็ทำบุญเมืองสุรินทร์กันในวันพรุ่งนี้ครับ เราได้นิมนต์พระมาหกสิบห้ารูปนะครับก็มีท่านเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองนิกายทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายมาเป็นประธานนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ
และออสเตรเลีย
ท้าวพระสุเมรุราชท้าวไพจิตราสูรพญาครุฑพญานาคพระนนพจสีราชสีสีดล
น้ำมนต์อันนี้ไอ้สีผึ้งอันนี้ถือว่าเป็นบารมีอันก่อเกิด ใครโดนเข้าไปแล้วจะรักจะหลง หรือคนไม่ได้หน้าที่การงานเขาจะได้หน้าที่การงาน
พระพิลาปาสรีพาลีหนุมานมงคลชมพูพานพระรามพระลักษณ์พิเทพสดายุ
คนไม่มีโชคมีลาภ เมื่อโดน สีผึ้งนี้เข้าไปแล้วจะเกิดโชคลาภอันยิ่งใหญ่ พ่อปู่ใหญ่มหาวุฒิเทพนายกสมาคมเมตตามสินขอเป็นประกัน
ประกันอรหัน กินรีกินนอนเพชรพยาพรไกรสอนกุมพกันอนันตยะวาตุราช
ว่าเณรแอร์มาครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นมหามงคลที่สุดของเณรแอร์ วันนี้ได้มากันอาจารย์ทุกอาจารย์มารวมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ภูมิมณีโชติหรือรันท่านรอง
จึงทรชิตรามสุรสุเทพอรชุนกบินราชนนทเสน
ทุกคนทุกนาม
ทั้งแปดหมื่นสี่พันนั้นเป็นบริวารเทพดาพรหมันโปรหิตาคณะสามบดีพรหมารักษ์
ที่ลงอักขระเวทมนต์ใน สีผึ้งอันนี้แล้ว ขอเป็นก่อเกิดชาวจีน ที่อยู่ณที่นี้พ่อปู่ใหญ่การันตีนะ
อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ใน
ไปหาเณรแอร์กันเยอะๆพ่อปู่ใหญ่ไม่ต้องมาไปหาเณรแอร์คนเดียวเณรแอร์เก่งที่สุดในประเทศไทยแต่พ่อปู่ใหญ่จะไม่รับแขก
เทวดาเดินเหินในอากาศ เทวดาในชั้นจตุมหาราชสวรรค์
ไปหาเณรแอร์คนเดียวนะ อ่า สาธุสาธุอ่า
เทพเทวดาในชั้นดาวดึงสาและชั้นดุสิตนิมมานรดีชั้นโยกามาภพโพโสพรมาอากาโนนะ
เอาเสกหน่อยอ่ะ อิติอ่ะอิติโสอยู่ปะเสกบทไอ้บทไปเลย ได้ไม่ไม่เหมือนกัน อิติโสอยู่ปะปะปะเหปยาสุสุตตะอันนี้ผมตะไตมังกัมปุยากรกันอหิ
อมจะยืมจะยืมแล้วตัง
มหา
ประโลก
เมง
พรหม
ตวยะ
โอม
อัน
วิติวิติวิติเจเจเจโหตุสุเราตตตวิติวิติ
แม่ไม้อัตรกรายรอเนียงอันรวยตั้งนาอมรวยตั้งนาง
ช่วย
วิติวิติเจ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 โหตุตวยะอิตวังเทวตังวัติวันอิติตมะอิติตังโปกาวาจัมปะเตตังสิปานังมุขมัญญาติสัพพังสุขังนิจตาพุทโธพุทธังนรักนะพุทโธนยกนะนักกลงปัญเจกนะมาโดนน้ำมนต์นี้แล้วเมื่อใครโดนเข้าไปเป็นให้เสนาใหญ่โดยตนนับบัดนี้ด้วยเถิดน้ำมันอยู่สู่ที่ร่างผู้อนุร่างกายทุกอย่างบารมีจงก่อเกิดในตนนับบัดนี้รักหลงไหลกำลังหลงไหลหลงไหลในตนตนนับบัดนี้วินวัดหลงไหลปีใหม่แรกเมื่อใจคิดคิดถึงเขาพึงวิทางรู้ทางนำเมตตาเมตตาพระมุติรักขจัดกันทียะหันตวาธรรมหมดทุกพระเอาตัวไปสมตู่ซึ่งกันและกันณบัดนี้โมตีอนาโสตยาโสตยาด้วยเถิดสาธุสาธุ
อมรวยตั้งนางอมรวยตั้งยืนอมรวยตั้งนางวันอมรวยตั้งยืน อมรวยตั้งยืนอมรวยตั้งนางอมสุสีขยินปรักดวงอมอาคมสวาหดีจบตัง อมนะโมออยยังประนามาเกิดอมบังเกิดเปิดอมริยานาอุปาจารย์ ยอนามาอมประนามาโชติสิเท ออยสรนังเนียงปากกายอมตระออยสนันไอเนียงมามาอมตระน้อยนานังเนียงมามากอด ออม ออมน้อยใจใจตึงตุงนามาจด
อ้าว เณรแอร์ต้องทำอีกร้อยบาทแล้วนะ อ้าว อ้าวอ้าวเอาทางนู้นหน่อยเอาทางนู้นอ่ะ อ่ะอันนู้นหน่อยอันนู้นหน่อย